สวัสดีค่ะ นุชนะคะจาก AION Salaya ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ นุชจะมาสาธิตวิธีการใส่โหมดเกียร์ว่างใน AION Y Plus ค่ะ วิธีการทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้ลูกค้าเข้ามาที่สี่เหลี่ยมฟังก์ชันสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เรากดเข้ามาที่ตั้งค่าค่ะ และเราก็เข้ามาที่พลังงานขับเคลื่อนของแชสซีกดเข้าไปเลยค่ะ เราจะเจอโหมดลากจูงตัวนี้นะคะ ให้เราติ๊กเข้าไปให้เขาทำงาน หลังจากนั้นเนี่ยให้ลูกค้านะคะเหยียบเบรกแล้วก็ตบก้านเกียร์เบาๆ ให้มาอยู่ในตำแหน่งของเกียร์ N ค่ะ เกียร์ N ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ส่วนหน้าจอใหญ่เขาก็จะให้เรายืนยันในการเปิดโหมดรถสำหรับให้เราเข็นได้นะคะ ให้เรากดยืนยันค่ะ หลังจากยืนยันแล้วให้ลูกค้าดับเครื่องโดยการที่กดก้านเกียร์กดตัว P ตัวนี้นะคะ ค้างไว้ 5 วิค่ะ กดค้างไปเลย หน้าจอดับค่ะพอหน้าจอดับแล้วเราก็ลงจากตัวรถได้เลยค่ะ หลังจากที่เราลงมาจากรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดล็อกรถได้เลยค่ะ รถก็จะล็อกแบบนี้นะคะ หลังจากที่ล็อกแล้วเนี่ยเราสามารถเข็นได้เลยค่ะ วันนี้นะคะนุชก็มาแนะนำเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะคะสำหรับ AION Y Plus ส่วนคลิปหน้านะคะ นุชจะมาแนะนำรถรุ่นไหนโปรดติดตามได้ที่ AION Salaya ค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
AION.